สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน
บ้านดอนไทรงามค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณครูที่โรงเรียนบ้านดอนไทรงามนะคะว่า
มันมีความคิดเห็นอย่างไรกับครูเสาวณีที่สอบบรรจุได้นะคะ ตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องหลิงนะคะ แล้วก็ขอน้องหลิงมองปัญหาให้เหมือนกล้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ชูสองนิ้วสู้ๆค่ะ
พี่ดีใจกับน้องหลิงมากนะคะ น้องหลิงเนี่ยเป็นเด็กดี เป็นคนที่มีน้ำใจ พี่รักน้องสาวคนนี้ ก็อยากให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในที่การงาน
ค่ะ ยินดีด้วยกับน้องหลิงนะคะ แล้วก็พี่เชื่อว่าความมีน้ำใจความน่ารักของน้องหลิงไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็คงจะประสบความสำเร็จต่อไป
เอ่อหลิงนี่เป็นเด็กน่ารักว่องไวหลิงเนี่ยจะเป็นเด็กที่เสมอต้นเสมอปลายหลิงจะมีเป็นเด็กที่มีความจริงใจก็ให้หลิงโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานเพื่ออนาคตของตัวเองต่อไปข้างหน้า
สอบบรรจุได้พี่ก็ยินดีมาก เพราะว่าเป็นคนที่ชอบให้น้องเนี่ยทำงานราชการถือว่าเป็นค่าของเป็นค่าราชการเป็นค่ารับใช้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่ดีใจมากที่น้องเขาได้บรรจุค่ะ
สมหวังแล้วนะคะน้องหลิง อนาคตก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ยินดีด้วยค่ะน้องหลิง คนเก่งของพี่น้องทำได้อยู่แล้ว สุดยอดจริงๆ wonderful
อดทนพยายามประสบความสำเร็จนะคะ
ดีใจกับสาวนีนะคะที่ได้เป็นตัวเป็นตนนะคะได้ตามที่อยากจะเป็นนะคะก็อย่าลืมพี่นะสาวนีนะ
ขอสามพยางค์ให้กับครูสวนีค่ะ
ค่ะสู้สุด
ๆโชคดีค่ะ
สู้ๆค่ะ
นายแน่มากสาวนีโอเค
วันนี้ค่ะ
โชคดีนะ
เก่งจริงนะ
เด็กน่ารัก
มีน้ำใจค่ะ
เก่งมากลูก
รักนะจ๊ะ เก่งจังเลย
สวยน่ารัก
อากุเจ้าโชคดีนะ
ซาลาเฮ
ยินดีด้วย
แก เกลียดฉัน
เธอน่ะมาก
รักห่วงใย กินเยอะๆ
จะได้อ้วน
รักหลิงค่ะ
สวยเก่งอึด
หลิงเพื่อนรัก ขอสามพยางค์ให้กับครูหลิงค่ะ สวย ขอสามพยางค์ให้กับครูเสาวณีค่ะ ขอสามพยางค์ให้กับครูเสาวณีค่ะ ขอสามพยางค์ให้กับครูเสาวณีค่ะ